สวัสดีครับ ผมช่างเปียกนะครับจากบริษัทโตโยโบผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับที่ถูกถามเข้ามาเรื่องการติดตั้งปั๊มน้ำการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับมันมีหลายวิธีนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งจะได้ประสิทธิภาพในการใช้งาน และยืดอายุการใช้งานไปนานๆเลยนะครับ การติดตั้งปั๊มน้ำคู่แท้งสองระบบ ซึ่งเป็นระบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบ้านพักอาศัย ข้อดีของระบบนี้สามารถจ่ายน้ำเข้าบ้านโดยผ่านปั๊มน้ำนะครับ หรือให้น้ำประปาไหลตรง โดยไม่ต้องผ่านปั๊มน้ำซึ่งเราเรียกว่าระบบท่อบายพาสนะครับ การติดตั้งปั๊มน้ำสองระบบนี้เราจำเป็นต้องมีแทงน้ำนะครับ โดยสามารถเลือกซื้อแทงน้ำให้เหมาะสมกับหน้างานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้งบนดิน หรือแท้งใต้ดินก็ได้นะครับ วิธีการเลือกซื้อแท้งน้ำนะครับ เราก็คำนวณอย่างเช่นนะครับหนึ่งคนนะครับจะใช้น้ำเฉลี่ยประมาณ สองร้อย ลิตร ต่อคนต่อวันนะครับ แล้วก็เราดูจำนวนคนในบ้านนะครับ เราก็คูณเข้าไป อาจจะเพิ่มจำนวนลิตรเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะครับ แบบแรกนะครับเป็นกรณีดูดน้ำจากแท้งบนดินนะครับ ผมก็จะอธิบายง่ายๆนะครับ ผมก็คือเราต่อท่อจากมิเตอร์หน้าบ้านใช่ไหมครับแล้วก็มาแยกเป็นสองทาง ทางที่หนึ่งอะครับผมก็ไปทางแท้งเก็บน้ำส่วนทางที่สองนะครับเป็นท่อบายพาสน้ำนะครับจะถูกไหลจากมิเตอร์หน้าบ้านไหลเข้ามาในทางที่หนึ่งครับโดยผ่านวาล์วตัวที่หนึ่งเราก็เปิดวาล์วที่หนึ่งเข้ามาปุ๊บน้ำก็จะไหลเข้ามาในแท้งเก็บน้ำจากนั้นนะครับน้ำในแท้งนะครับก็จะถูกดันผ่านวาล์วตัวที่สอง เข้ามาในตัวปั๊มน้ำพอปั๊มน้ำทำงานนะครับก็จะถูกดันเข้ามา ผ่านวาล์วตัวที่สามเพื่อจ่ายเข้าไปในบ้านเราอีกทีนึงแต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้ปั๊มน้ำหรือปั๊มน้ำเสียครับผมเราก็ปิดวาล์วตัวที่สามแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟปั๊มน้ำนะครับน้ำก็จะถูกไหลผ่านจากมิเตอร์หน้าบ้านมาไหลเข้ามาทางที่สองหรือเรียกว่าระบบท่อบายพาสนะครับก็จะถูกไหลเข้ามาผ่านตัวเช็ควาล์วเพื่อไหลผ่านจ่ายเข้ามาในบ้านเราอีกทีหนึ่งนะครับแบบที่สองกรณีดูดน้ำจากแทงใต้ดินนะครับก็คล้ายๆกับแบบที่หนึ่ง หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับน้ำจะไหลผ่านมิเตอร์หน้าบ้านแยกกันเป็นสองทางทางที่หนึ่งอะครับก็จะไหลผ่านวาล์วตัวที่หนึ่งไหลลงถังเก็บน้ำจากนั้นปั๊มน้ำก็จะดูดจากถังเก็บน้ำเราครับผ่านวาล์วตัวที่สองส่งเข้าไปในบ้านเราอีกทีนึง แต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้ปั๊มน้ำเราก็ปิดสวิตช์ไฟปั๊มน้ำนะครับน้ำก็จะไหลผ่านท่อบายพาสผ่านเช็ควาล์วไหลเข้าบ้านเราอีกทีหนึ่งนะครับข้อควรระวังสำหรับแทงน้ำใต้ดินก็คือเมื่อเวลาผ่านไปนะครับการยุบตัวของดินนะครับก็ส่งผลให้พวกข้อต่อต่างๆ ของท่อด้านบนนะครับเกิดความเสียหาย มีการรั่วซึมและทำให้อากาศปนเข้ามาในท่อส่งผลต่อการทำงานของตัวปั๊มน้ำเช่นมีอากาศปนมากับน้ำหากติดตั้งโดยดูดน้ำจากแทงน้ำใต้ดินนะครับจึงควรหมั่นตรวจเช็คบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับถ้าเราพบจุดการรั่วซึมนะครับให้รีบแก้ไขทันทีเพื่อไม่ให้กระทบต่อการทำงานของตัวปั๊มน้ำด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับรูปแบบการติดตั้งปั๊มน้ำที่แนะนำไปหากท่านใดสงสัยหรือต้องการปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก สาม เก้า สี่ สอง ถึง สี่แปด นะครับ หรือช่องทางออนไลน์นะครับ แฟนเพจ Facebook Toyobo และ YouTube ช่อง Toyobo Thailand Official นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจจากทีมงานเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Toyobo.